สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการตั้งขาอิเล็กโทรดนะครับ ของ transfer ปั๊มนะครับ อันนี้ของ transfer ก็จะมีอยู่2แทงนะครับ คือแทงล่าง กับแทงบนนะครับ อันนี้จะเป็นแทงล่างนะครับ แทงล่างนี้จะนำน้ำมาจากประปานะครับ ผ่านตัวลูกลอยตัดนะครับเอาเรียก อันนี้การตั้งขาอิเล็กโทรดนะครับของปั๊มนะครับ การทำงานของขา ก็จะมี4ขานะครับแทงล่าง ขาที่1นี้ตั้งลงมาให้เสมอกับตัวหัวฟุตวาล์วเลยก็ได้นะครับ ขานี้ก็เปรียบเสมือน เป็นขา เมนนะครับ พวกนี้ก็จะเป็นดับ ถ้าเปรียบไฟฟ้านะครับ ต่อไปขาที่ 2นะครับขานี้จะเขียนว่า low cut off alarm นะครับ เมื่อระดับน้ำถึง ขานี้นะครับ เมื่อระดับน้ำถึงขานี้นะครับสองขานี้ จะ ปั๊มจะแจ้งสถานะว่า alarm นะครับ ก็ปั๊มก็จะไม่สามารถทำงานได้นะครับ จะสั่งปั๊มปิดไม่ให้ปั๊มทำงานนะครับ และแจ้ง alarm ไปว่าน้ำน้อยนะครับ ขาที่3นะครับ ถ้าน้ำอยู่ในระดับนี้นะครับ ปั๊มจะทำงานปกตินะครับ คือสามารถสตาร์ทได้นะครับ แต่ถ้าน้อยกว่านี้ก็จะสตาร์ทไม่ได้นะครับ ขาสุดท้ายครับ ขาที่4ขานี้จะแจ้ง น้ำเยอะนะครับ ก็คือเราตั้งขานี้ไว้ให้เสมอกับตัวนี้เลยนะครับ ให้สูงกว่านะครับเหนือกว่า ถ้าตัวนี้ไม่ปิดน้ำจากประปานะครับ ก็จะมาแจ้งที่ขาตัวนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นลูกลอยตัวนี้เสียนะครับ ตั้งไว้ให้ แจ้งว่าน้ำขึ้นมาถึงขานี้ก็แสดงว่าน้ำมันเยอะ ควรไปตรวจสอบนะครับ ครับแทงบนนะครับ ขาที่1นะครับก็ตั้งไว้ต่ำ ก็เปรียบเสมือนเมนนะครับ ตั้งไว้ต่ำแล้วก็ ตรงน้ำออกก็ได้นะครับ ส่วนขาที่2นะครับ จะเขียนว่า สตาร์ท2เซตนะครับ ก็คือปั๊มทำงาน2ตัวกรณีที่น้ำบนแท้งมันมีน้อยนะครับ ก็จะโชว์ว่า low alarm ก็คือน้ำน้อยนะครับ ขาที่ 3 ครับสตาร์ท1เซตนะครับ ก็คือ น้ำมีปริมาณที่เยอะนะครับ ก็ทำงานที่ปั๊ม ตัวเดียวนะครับ น้ำสตาร์ทปั๊มตัวเดียวสูงขึ้นมาจนถึงขานี้นะครับ ปั๊มถึงจะหยุดทำงานนะครับ ก็คือ stop นะครับ ในกรณีที่ไม่หยุดนะครับ น้ำมาถึงตรงนี้นะครับ ขาสุดท้ายก็จะโชว์ว่า High Tank High Alarm ครับ คือน้ำเยอะนะครับ ก็จะให้รีบตรวจสอบนะครับ แต่ถ้าทำงานปกตินะครับ ถึงขานี้ปั๊มก็จะหยุดทำงานนะครับ หยุดทำงานปุ๊บ ถ้าน้ำลดนะครับปุ๊บลงมานะครับ ถึงขานี้ก็จะทำงาน1ตัวครับ เมื่อสูบขึ้นไปถึงขานี้ ปุ๊บ ก็จะหยุดทำงานนะครับ ถ้าต่ำลงมาถึงขานี้อีกทำงานอีกครับ แต่ จะสลับกันนะทำงานนะครับ สลับตัวทำงานนะครับ ครับ มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ